สวัสดีค่ะ ท่านนักเดินทางทุกๆท่าน วันนี้เราผิง ซี ไอ โอ หรือ Chief Information Officer จะมาทำการแนะนำระบบต่างๆ ที่ใช้ภายในการเล่นของ Discord Roleplay เราค่ะ ไปกันที่ระบบแรกนะคะ คือระบบทำบัตรประชาชนค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยช่องทั้งหมด สี่ ช่องนะคะ ช่องแรกคือช่องรับยศยังไม่ทำบัตรประชาชนค่ะ ซึ่งจะเห็นได้หลังจากที่ทุกท่านได้รับยศสัมภาษณ์แล้วจากทางผู้ทำการสัมภาษณ์นะคะ หลังจากนั้นจะให้ทุกท่านได้ทำการกดรับยศยังไม่ทำบัตรประชาชนบริเวณด้านล่างนี้ค่ะ จะเป็นตรงนี้เลยนะคะ ส่วนถัดมาคือช่องทำบัตรประชาชนค่ะ ทุกท่านสามารถที่จะกดเพื่อที่จะทำบัตรประชาชนได้ค่ะ โดยเมื่อกดปุ่มสีเขียวๆตรงนี้แล้ว ก็จะมีหน้ากรอกข้อมูลขึ้นมาค่ะ ถัดมาเป็นช่องบัตรประชาชนที่จะให้ทุกท่านที่กรอกบัตรประชาชนแล้วได้เก็บข้อมูลเอาไว้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยชื่อ วันเดือนปีเกิด และอาณาจักรค่ะ ส่วนสุดท้ายคือช่องรับบัตรประชาชนค่ะ จะเป็นช่องที่เมื่อทุกท่านทำบัตรประชาชนเสร็จแล้ว ในเวลาหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไป จะมีแอดมินทำการทำบัตรประชาชนใบจริงให้กับทุกท่านค่ะ ยกตัวอย่างเช่นใบนี้นะคะ เป็นบัตรประชาชนของอาณาจักร The Kingdom of Eternal Glory นั่นเองค่ะ ซึ่งบริเวณด้านหลังของบัตรนะคะ ก็จะมีส่วนที่เรียกว่าเป็นโลโก้ของอาณาจักรท่านนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนว่าท่านได้อยู่ในอาณาจักรนั้นจริงๆนะคะ ส่วนต่อมาคือส่วนของแนะนำระบบการเล่นค่ะ ซึ่งระบบที่เราจะใช้นะคะ ก็จะมีอยู่หลักๆสามระบบด้วยกันค่ะ ระบบแรกนะคะคือระบบหนังสือเดินทางค่ะ ระบบหนังสือเดินทางก็จะเหมือนกันอ้างอิงจากโลกจริงเลยนะคะ โดยจะเป็นระบบที่ให้ท่านได้ทำหนังสือเดินทางตามหน่วยงานราชการของท่านค่ะ อย่างเช่นอาณาจักรนักบุญก็จะเป็นหอคอยนักบุญสูงสุดนะคะ ส่วนของอาณาจักรค้าขายก็จะเป็นกระทรวงการต่างประเทศค่ะ ในส่วนของอาณาจักรครึ่งสัตว์ก็จะเป็นที่ทำการหัวหน้าเผ่านะคะ และอาณาจักรแดนสาบสูญจะเป็นปราสาทจอมมารค่ะ สุดท้ายคืออาณาจักรเทคโนโลยีเวทมนต์จะทำได้ที่บริเวณสภานักวิทยาเวทค่ะ ส่วนของวีซ่าเป็นระบบต่อมาค่ะ ระบบวีซ่าคือระบบที่ใช้คู่กับระบบพาสปอร์ตหรือระบบหนังสือเดินทางนะคะ โดยการจะขอวีซ่าต้องทำการขอตามสถานที่ที่กำหนดไว้ ซึ่งในสถานที่ของอาณาจักรนักบุญจะเป็นหอคอยนักบุญสูงสุด สถานที่ของอาณาจักรค้าขายจะเป็นกระทรวงการต่างประเทศ สถานที่ของอาณาจักรครึ่งสัตว์จะเป็นที่ทำการหัวหน้าเผ่าค่ะ ส่วนแดนสาบสูญจะเป็นปราสาทจอมมาร และสุดท้ายอาณาจักรเทคโนโลยีเวทมนต์จะเป็นสภานักวิทยาเวทค่ะ โดยต้องทำการกรอกข้อมูลวีซ่าตามที่แต่ละอาณาจักรขอไว้นะคะ แล้วเราจะได้รับวีซ่าเพื่อไปยังอาณาจักรต่างๆได้ค่ะ ซึ่งจะขอยกตัวอย่างยศนำยศที่จะไปอาณาจักรต่างๆได้ดังนี้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เรามีบัตรประจำตัวประชาชนของอาณาจักรการค้า แล้วต้องการที่จะไปที่อาณาจักรนักบุญ เราก็สามารถที่จะทำการขอวีซ่าได้ แล้วหลังจากขอวีซ่าแล้วจะได้รับยศบัตรวีซ่าอาณาจักรนักบุญค่ะ เมื่อได้รับยศบัตรวีซ่าอาณาจักรนักบุญแล้วจะทำให้สามารถเดินทางไปอาณาจักรนักบุญได้นั่นเองค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะคือการไต่เต้าตำแหน่งหรือบทบาทค่ะ ในระหว่างการเล่นแต่ละอาณาจักรจะมี quest ให้ทำเพื่อไต่เต้าตำแหน่งนะคะ โดยทุกอาณาจักรก็จะมี กดรับ quest ได้จากบอท ส่ง quest รับ quest ซึ่งจะมีระบบออกมาในเร็วๆนี้ค่ะ ส่วนวิธีที่สองที่จะเลื่อนขั้นหรือเปลี่ยนบทบาทได้ก็คือการใช้เงินจากการเก็บ quest นั่นเองค่ะ เช่นไปต่อสู้มาหรือไปตีมอนมาอาจจะได้ drop ทองหรือเป็นเงินออกมา ก็จะทำให้นำเงินนั้นไปซื้อยศหรือซื้อบทบาทเพื่ออัปเกรดได้ค่ะ โดยสายฟรีก็ซื้อยศได้โดยการใช้เงินในดีที่มีให้นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้เราผิง ซี ไอ โอ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ